ไปเที่ยวบุญบั้งไฟกันบ่
ฉะนั้นมาปิดจังหวะกันจักนิดก็แล้วกันนะครับ งานเพลงแน่ไรแน่แน่นี่คือนะครับ ศิลปะบ้านเฮาอีสานภาคพื้นบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
สี่
โมเฮย
สามสองหนึ่ง
โมสดับภาษาเขมร
ไปได้แต่ก็มีมันการทำเดินต่อไปแล้วก็ได้ฉันแล้วแล้วก็เปิดแอร์จะได้ยืนดูแดดยันไป
ไปเรื่อยเปียหาเด็กบ่ายน้องเขาหน่อยเดียว
แม่เด้อ มันนะไปเด้อแม่เด้อมันนะสี่บังเลยแม่ สี่บังนะสี่บังเลยแม่เด้อ
ความสุขลูกบ้านคืองานของผู้นำเนาะ สี่ อ่าผู้ระเบิดกระชีขึ้นสู่ฐาน
สี่อย่างเดียว
ทุกระเบิดขวด ขึ้นสู่ฐานเรียบร้อยแล้ว พร้อมขอให้ผู้ระเบิดขวดจงโชคดี ห้า สี่ สามสองหนึ่งไป ผู้ระเบิดขวดสูงขาว ลำตัวดี ดันดีดันสู้ จังหวะหนึ่งสองได้อยู่ ผ่านก็กินไปเรื่อยๆยังไม่หมดมือ
ยาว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 
ดันดีดันสู้ ผู้ระเบิดขวด วางตัวดี
วัดดำแล้ววัดดำแล้วหายแล้ว ไป ไป
ตังค์มาแจกนะ
มาแล้วบั้งไฟตรงหัวเรานี่แหละ
ยังยังอยู่ บั้งไฟก็ยังอยู่ เรด้า ยังอยู่ชี้ไว้ชี้ไว้ท่านอบต ของเมืองท่านจากโกงนะครับดูแล ต่อไปของท่านเลขาสมศักดิ์วงศ์สุวรรณนะครับ หลานชายของ
อาลังงาซา
เราเพลงหนีมาโดนแล้ว
ได้ไหมคนนี้ สิ่งบนระบนสาเนียจะได้บายสีละ รับนาพร้อมกันพร้อมกัน เสียงมาเสียงมา
ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนรักสุดท้ายไม่มีลูกไม้ รอ คน
โซโล่โซโล่
โซโล่ ดวงนี้ อันนั้นคาราบาว โซโล่ไม่มีดอกแดนเซอร์ ขอแรกขอแรกเลย พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอมตาตี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ผู้ชาย
มือสอง ส่งของพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอม
ยังไงยังไง
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ผู้ชายแม่สติ มือสอง ส่งของพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา
ขอบคุณชาวบ้านสมอง โย ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตาจนชีพมาลา ให้เธอเป็นคนสุดท้ายขอเพลงอะไรจับมือหน่อยสิ หยุด
บ่มีร่อนเนี่ยบ่มีร่อนมีร่อน
มาเป็นเมียอาย
พร้อมกันพร้อมกัน
ทำมันทั้งปี แม่ห้างเอามาใส่ เดี๋ยวจัดให้ พี่น้องพี่น้อง ขอบคุณครับ รุ่นใหญ่ ขอแรกขอแรกครับ
มอเตอร์ไซค์ฮะมอเตอร์ไซค์ฮะ มาแล้ว